โอเคครับ เป็นไงกันบ้างฮะ เกมนี้เปิดวันที่ ยี่สิบแปด เป็นการทดลอง เกม ก็คือเกมเป็นเกม MMORPG ฮะ คือเขาเปิดให้ทดลอง ตอนเนี้ย
ผู้กล้า
จะมีอยู่สองเกมที่ให้เปิดทดลองมาวันที่
หน้าที่ของ
ยี่สิบแปด กับวันที่ ยี่สิบเก้า
แต่ในใจท่านกลับ
เกมเกมนี้เป็นเกม
ยอง
MMORPG ชื่อเกมว่า My Tale มาวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันนี้ โหมด ทดลองเกมโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมมันได้เลย
ผู้กล้า ดูถ้าท่านควบคุมจิตใจของตัวเองได้แล้ว
ถูกต้อง นี่ก็คือตัวเองที่ฉันต้องมอง ฉันจะไม่หนีอีก
ถ้าอย่างนั้นโปรดบอกฉัน ครั้งนี้ ท่านอยากเป็นคนยังไง
ภาษาไทยด้วยครับผม
เจ้าจะกลายเป็นมีดแห่งความหวัง ฟาดฟันความมืดอย่างไม่เกรงกลัว ออกเดินทางเถอะผู้กล้า ฉันจะอยู่ข้างท่าน
คูโมฟาดี บาคาลาดีสดี เซซีโมเดีย เอ๊ะ คุณเป็นใคร ดูท่าทางไม่เหมือนทูตมาร หรือว่าท่องคาถาผิด
ฉันอยู่ที่ไหน เจ้าคือใคร
ขอแนะนำตัวเอง ข้ามีนามว่าอลิส
ข้า
หรือว่าจะเป็นเพราะแรงกระแทกของพลังเวททำให้ความจำเสื่อม การต้านทานพลังเวทอ่อนแอจริงๆ
น้องอลิสอะ
อย่างที่คิดไม่ใช่ผู้ใช้เวท อืม ถ้างั้นข้าใช้คาถาอัญเชิญย้อนกลับอีกครั้งเพื่อส่งเจ้ากลับไปละกัน <laughs> ดูเหมือนไปซื้อตามรายการนี้มา ลงไว้ในบัญชีของข้าทั้งหมด
ที่นี่แหละ มีเครื่องบูชาเต็มไปหมด <laughs> เครื่องบูชานี้เก่งไม่เบา
เราลุย จับตัวเขา
เจ้าคือเกรฟใช่ไหม
ให้ข้าหา
อืม
ว้าว เหมือนอลิส
ฝีมือ <laughs> ล้อเล่นต่างหากล่ะ วางใจเธอเขาจะส่งเจ้ากลับไปแบบไร้รอยขีดข่วนแน่นอน รีบมาเริ่มกันเถอะ คือมองฟาดี เกโลเดียอีเทฟี คเทโรดิราโค
เปิดหน้าแห่งโชคชะตา บทสรุปกลับยังไม่ได้เขียน
อะหนังสือของฉัน
ขอโทษนะ หนังสือเล่มนี้ฉันขอเก็บไว้ก่อน
รีบตามเอาหนังสือของฉันคืนมา หมดเวลาเหม่อลอยแล้ว ออกเดินทางไปผจญภัยกันเลย
อ่ะผู้ช่วยก็ได้ฮะ เป็นนัก archer นักธนูฮะ โอเคเดี๋ยวดูตัวเกมกันได้เลย เดี๋ยวผมจะเงียบไปแล้ว
ไม่ทราบว่าท่านเห็นชายที่สวมเกราะสีดำหรือเปล่า
ไกลแค่เอื้อม กลับเหมือนไกลสุดฟ้า
เจ้าคนที่น่าสงสัยนี้เป็นใคร
ไม่ต้องกังวล
ใช่แล้ว
โอเค ไม่น่าเชื่อว่าจะสำเร็จ ข้านึกว่าจะระเบิด อย่าคิดหนี
มอบให้พวกเราเอง
เอาจริงๆช่วงนี้เกม MMORPG นี่มาเยอะมากเลยนะฮะ ก็เลือกเล่น
อย่าหนีคืนหนังสือมาให้พวกเรา
เกมที่เราชอบกันได้เลย
ความมืดที่บ่มเพาะแสงสว่าง
เยอะมากบอกเลยว่าเยอะมากเดือนนี้
กลับถูกแสงสว่างทอดทิ้ง
ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่คน
ยีน่ามาตัดฟืน ยีแต่ว่า
ถ้างั้นการสั่ง
ต้องเป็นเพราะเจ้าด้วงยักษ์นั้นแน่ๆ <laughs> พี่
ไม่หรอก เดี๋ยวข้าจะเข้าไปดูในป่า
ขอร้องละต้องหาพี่สาวทากะให้เจอนะ หืม
พี่สาวของเจ้ากับยีน่ากำลังตามหาเจ้าอยู่ รีบกลับไปที่หมู่บ้านเถอะ
ข้ากำลังเตรียมตัวกลับพอดี
ที่นี่มีมนุษย์ผู้หญิง จับนางมอบให้ท่านเอสรา
ออกไปดูโลกที่กว้างขึ้นกับข้ากันเถอะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไร ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ยีน่าบอกว่าพวกเจ้าเจอกับด้วงยักษ์ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ข้ายังเห็นคนที่ใส่ชุดเกราะสีดำด้วย ขี่ด้วงตัวนั้นเข้าไปยังส่วนที่ลึกกว่านี้
รีบกลับไปที่หมู่บ้าน เจ้านั่น
แต่ว่าทางกลับถูกปิดกั้นไปแล้ว
เดี๋ยวข้าจะลองคิดหาวิธี
เฮ้ยทางนั้นน่ะ มาช่วยหน่อย
เจ้าคือ
ข้าไม่มีเวลามาอธิบายให้เจ้ามากนัก ไอ้ด้วงตัวนั้นออกอาละวาดตลอดทาง มีซากถล่มที่ต้องซ่อมแซมอยู่เต็มไปหมด อ่ะนี่คือวัสดุในการสร้างระเบิดเวท สามารถระเบิดหินยักษ์ได้ ที่นี่ปล่อย
ไปแล้ว เจ้านี่ ช่างใจร้อนจริงๆ ลองทำตามที่เขาพูดดู สำเร็จแล้ว หินที่ขวางทางเอาไว้ถูกระเบิดทิ้งไปแล้ว อ่ะใช่แล้วทากะ เกี่ยวกับฝูงกอบลินที่โจมตีพวกเรา
เมื่อก่อนกอบลินในบริเวณ
ท่านเอสราที่พวกมันพูดถึงคือ
เอสราข้ารู้จักกอบลินตัวหนึ่งที่ไม่ได้คลุ้มคลั่ง ชื่อว่ารับ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนักเธอ
อย่าทำร้ายรับ
ใคร
ก็ประมาณนี้เนาะถามว่าทดลองมีคนเล่นเยอะไหมผมว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ถามว่าเยอะไหมก็ดูดิฮะข้างบนมีคนสมัครนู่น คราฟของผ่านด่าน นี่แค่เป็นตัวเกมทดลองนะฮะ คนเล่นยังขนาดนี้ก็อย่าลืมมาทดลองเล่นกันด้วยนะฮะ My Tale ฮะ ก็วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนกับเกมที่เพิ่งเปิดทดลองในวันวันนี้ น่าเล่นไม่น่าเล่น ลองมาสัมผัสเอานะครับผม ก็วันนี้ก็แค่นี้ละฮะ Bye bye see you tomorrow have a good day.